วันแรกที่เราชุมนุมวันที่สิบสองครับตบมือให้น้องสาวของเราหน่อยครับพี่น้องครับ เอาละครับ พี่น้องเราที่มาจากขอนแก่นเมื่อวาน รถยนต์ถูกลอบยิงกระจกแตก เมื่อวันที่สิบนะครับแล้วก็ขณะนี้พี่น้อง ได้มอบเงินให้ รถยนต์ที่ถูกยิงนะฮะที่เกิดเหตุที่ด่านชิดลม สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ยางรั่วด้วยนะครับ ก็ขอให้คุณหมอเชิดชัยครับขึ้นมามอบเงินให้คุณสมโป๊ะนะครับและคุณเสถียรน้อยนะครับขอเรียนเชิญครับ ครับก็ คุณสมโป๊ะและก็คุณเสถียรนะฮะ ครับ ก็ ขอให้สู้ต่อไปนะครับ พี่น้องครับนี่เงินของพี่น้อง ที่ขายซีได้ดีๆได้เมื่อกี้นะครับต้องขอขอบคุณจริงๆครับทุกบาททุกสตางค์คุ้มค่า เพื่อพี่น้องของเราที่เดือดร้อนจริงๆครับขอบคุณครับเอาละครับต่อไป จะได้พบกับนักต่อสู้ของเราอีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่ง มาร่วมสู้กับเราตั้งแต่ต้นนะครับพบกับ พันตำรวจตรีเสงี่ยมสำราญรัตน์ครับพี่น้องครับ
ครับ พี่น้องที่เคารพครับ ผมพันตำรวจตรีเสงี่ยมสำราญรัตน์ ยังไม่หนีหายไปไหนนะครับพี่น้อง ยังอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องจนกว่าจะได้ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ครับ พี่น้องครับ สถานการณ์ขณะนี้ บ้านเมืองไม่ได้อยู่ในภาวะปกติ ผมพูดมาเนิ่นนานแล้ว ว่ามันเป็นสถานการณ์สงคราม ยังยืนยันนะครับว่าเป็นสถานการณ์สงคราม จะเห็นได้ว่าการต่อสู้แย่งชิงอำนาจรัฐนั้น ยังดำเนินการอยู่ รัฐประกาศใช้ พรกฉุกเฉิน มีศูนย์อำนวยการ ซึ่งสุเทพเทือกสุบรรณ เป็นผู้อำนวยการ นี่แหละครับคือสถานการณ์สงคราม และจะไม่มีการบังคับใช้กฎหมายปกติกันได้อย่างไร เพราะฉะนั้นรัฐบาล จึงมีพฤติกรรมเป็นลิงหลอกเจ้าครับพี่น้อง จู่ๆ เสนอแผนปรองดอง แน่นอนที่สุด เมื่อคุณเสนอมา นปชแดงทั้งแผ่นดิน ไม่ใช่เด็กเกเร หรือไม่ใช่คนไม่รู้เรื่อง รู้ แล้วตอบรับ แล้วยินดีเข้าสู่กระบวนการการใช้แผนปรองดอง พี่น้องครับเมื่อเป็นเช่นนั้นมีอะไรเกิดขึ้น ในแผนปรองดองนั้น ไม่มีความจริงใจจากรัฐบาลเลยครับพี่น้อง ถามว่า จากสถานการณ์สิบเก้ากันยา สี่เก้าเป็นต้นมา เป็นมาตรการซ่อนรูป การบังคับ ใช้กฎหมาย การใช้อำนาจรัฐถูกแทรกแซง เจ้าหน้าที่ผู้รักษาการหรือผู้บังคับใช้กฎหมาย ไม่กล้าดำเนินการอย่างตรงไปตรงมากับผู้ที่กระทำผิดกฎหมายครับพี่น้อง แล้วปล่อยให้ลอยนวลเช่นนี้ บิดไปบิดมา ที่น่าเกลียดที่สุด พนักงานสอบสวน นำสำนวนการสอบสวนหนึ่งคันรถปิกอัพ ไปถึงศาลอาญาแล้วพี่น้อง ไปขออนุมัติจับ สนธิลิ้มทองกุล จู่ๆ มีคนสั่งให้รถคันนั้นกลับมาพร้อมตำรวจ หมายความว่าอย่างไรสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระบวนการบังคับใช้กฎหมายมีปัญหาหมดถูกแทรกแซงหมด แต่จู่ๆคนเหล่านั้นยังลอยนวล หมายจับออกไม่ได้ ผู้ก่อการดีไม่พูดถึง เพราะผมก็คือผู้ก่อการร้ายใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องครับเมื่อเป็นเช่นนี้ สถานการณ์นี้จึงเป็นสถานการณ์สงครามแล้วประกาศภาวะฉุกเฉิน แต่ขณะเดียวกัน หยิบยื่นความปรองดองให้ต่างชาติ ให้สาธารณชน ให้ประชาคมโลกเห็นว่า รัฐบาลนี้มีความจริงใจในการจะแก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง แต่โดยข้อเท็จจริงนั้น ซ่อนเงื่อน วางเกม พี่น้องครับผมขอบคุณตัวแทนนปช ผมไม่ตำหนิท่าน ที่ท่านเข้าสู่กระบวนการปรองดองเห็นด้วย แต่หลักการในเจรจานั้น พวกเราถูกตั้งข้อหาหลากหลายข้อหา ผมยืนยันครับว่า แกนนำหลายหลายท่าน บางท่านยังไม่ทราบเลย ว่าถูกกล่าวหากี่ข้อหา ถูกแจ้งความจับหรือออกหมายจับกี่ครั้งกี่หนกี่ใบ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีไอ้ พระราชบัญญัติขออภัยครับพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่เรียก พวกเราซึ่งเป็นแกนนำ ในส่วนกลางก็ดี ในจังหวัดก็ดี อีกหลายใบ บางคนไปรายงานตัวแล้ว กลับมาแล้วไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นไร แต่บางคนอย่างพวกผมเนี่ย โดนกล่าวหาแล้วโดนหมายจับหลายใบ ขออภัย เราจึงไปรายงานตัวไม่ได้ แล้วก็ไม่เห็นหมายเรียก ซึ่งลงนามโดยสุเทพเทือกสุบรรณไม่เห็น หมายจับก็ไม่เห็น เพราะเราอยู่กับพี่น้องตลอดช่วงเวลาเกือบสองเดือนหรือสองเดือนแล้วครับพี่น้อง แล้วถามว่าโรดแมพของคุณน่ะ ห้าประการผมไม่ขอกล่าวถึงว่ามีอะไรบ้าง เห็นด้วยด้วยหลักการแล้วให้เกียรติ แกนนำ ที่นำเข้าสู่กระบวน